สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับ Redmi Note เก้า นิดนึงนะครับ Redmi น่าจะคล้ายๆกันนะครับ Xiaomi Redmi พอดีเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยสอนการใช้ทำ การแบ่งหน้าจอนะครับคือสามารถใช้แอปสองอันพร้อมกันได้แต่คราวนี้ ตอนนั้นมันจะเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับตอนนี้มันเปลี่ยน อัปเดตใหม่นะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง ก็ไม่รู้ได้อัปเดตกันทุกคนยังนะครับคราวนี้พอมันอัปเดตใหม่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ไอการใช้งานแบ่งหน้าจอที่ใช้สองแอป แบบเก่าเนี่ยมันมันเพิ่มมันมีการเปลี่ยนใหม่ขึ้นมานะครับอ่ามันจะไม่เรียกว่าเป็นการใช้แอปสองอันแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับมันจะเขียนมุมซ้ายแทนจากการแบ่งหน้าจอเป็นหน้าต่างลอยแทนนะครับอ่าหน้าต่างลอยแทน อ่าคราวนี้เรามาดูหน้าต่างลอยนะครับอ่าเราจะใช้สองแอปก็คือเปิดแอปที่เราต้องการใช้กดคำว่าหน้าต่างลอยป๊าบเข้ามา แล้วก็จะมีไอแอปที่ใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับแต่มันอาจจะไม่มีทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่มาหมดคราวนี้เราต้องการเพิ่ม สามารถกดตรงมุมขวาบนได้นะครับที่แตะเพื่อเปิดหน้าต่างลอยแล้วมุมขวาอยู่ตรงนี้นะครับกดติ่งค้างปั๊บมันก็จะมีตรงนี้นะครับที่เราอันนี้คือผมที่ผมใส่เข้ามาถ้าเราต้องการเพิ่มเราก็กดใส่เข้าไปเอาไม่ต้องการไม่ต้องการก็กดออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปที่ใช้ได้นะครับอ่าแอปที่มีเครื่องหมายบวกนี่คือแอปที่ใช้งานได้นะครับ อ่าแต่มันไม่มีทุกอย่างทุกแอปนะครับบางแอปก็ไม่รองรับอย่าง YouTube เนี่ยก็ไม่เห็นนะครับ อ่าของเก่าที่แบ่งหน้าจอเป็นสองอันเนี่ย YouTube ใช้ได้นะครับแต่อันนี้ใช้ไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีอัปเดตหรือเปล่าอ่าอันนี้สมมติสรุปสมมตินะครับว่าผม ใส่ไปเรียบร้อยนะครับอ่าที่ผมต้องการบางอันผมไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วเรากดคำว่าเสร็จปึ๊บ อ่านะครับ อ่าเนี่ยมาอีกทีนะครับปึ๊บเข้ามาเราก็เลือกหน้าต่างลอย อ่าผมต้องการเอา Camera File นะครับเมื่อก่อน Camera File เนี่ยไม่รองรับนะครับคราวนี้มา Camera File รองรับแล้วเป็นโปรแกรมที่ผมนิยมใช้ไลฟ์สดอัดวิดีโออะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะลอยขึ้นมาครับคราวนี้บอกก็เลยหน้าต่างลอย อ่านะครับตัวนี้ก็ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนหน้าต่างได้ เลื่อนมาว่าจะเราจะ ซ้ายขวาอยู่ตรงมุมไหนของกล้องนะครับไอ้ของตัวหน้าจอเรานะครับ แต่แล้วถ้าเราใช้ใช้ไปเนี่ยเราไม่เอาละอยากจะปิดมันนะครับกดค้างมันสักนิดนึงนะครับ อ่านะครับ แล้วก็โยกมือขึ้นไปนะครับปุ๊บมันจะจางๆแล้วก็ปล่อยมันก็จะหายไปเองนะครับแค่นี้นะครับอ่าการใช้งาน ตัวหน้าต่างลอยเรานะครับ อ่าเอาป้าเข้ามา แค่นี้นะครับเครื่องก็สามารถทำงานได้ปกตินะครับอย่างเนี้ยสมมติผมจะอัดให้